สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนซองมาอยู่ที่บ้านคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะพา FC นะคะมาตามแนวทางต่องวดของคุณยายนางเนาะหลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของคุณยายนางนะคะ เข้าเต็มเต็มๆนะคะ 9779 บนเต็มๆนะคะ โตวิ่งกับเขาโตจับคู่กับเขาเน้นบนเป็นบน เน้นล่างเป็นล่างคุณบอกคุณแม่ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะคะไปตามเส้นซองมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณยายนาง
ะ คุณยายนาง
เดี๋ยว อันคาซัวสินอนน้ำหมาคือข่อยเจ้าคือสิบ่มีหม่อง
บ่มีหมอง
วีเนาะ
เอ้ย มัดกันหลายถือข้างถือแน่เนาะเก้าเจ็ดเนาะคุณแม่นางเนาะ
อืมเก้าเจ็ดน่ะเงินมันเข้าจักบาทอยู่
วิ่งวิ่งเก้าบน
อื
อืม
มัน
ม
มื้อนี้ตัวไอ้นั่นว่าเงินสิเข้าให้แม่ไอ้สิทธิ์สิทธิ์มาทายก่อนหมู่เนาะ
อันตัวคุณแม่ อืม FC โอนมาให้ติ เอามาแล้วบ่
บ่ยังบ่ทันมามันว่าบ่เกินวันที่ยี่สิบแล้วแม่ว่าซั่น
อืม
เขามีนัดมาแล้วนะ
อ
โอ
เขามีนัดื
้
ม
มาแล้วเขาส่งเขา
แต่ทางนี้บ่มีอะนะ
หึ
ทางนี้บ่มี
ทางนี้บ่มี
บ่แล้วบ่ได้ยินทั้งมีแต่มาเอาเนาะ
อืมทางนี้บ่มีเลย มันมีอยู่กับบ่ได้รับจังสิล่ะคุณแม่นางก็เจ้าก็เลยโทรหาทางอื่นติ
พุ่นน่ะแม่ปล่อยไปทางสว่างทางอีหยังก็อืมบนบนตู้แดอยู่แหมทางกรมพะว่า
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่
กรมพะว่าก็มาแล้ว อือกรมพะว่าก็มาแล้ว แต่ว่านี่อันเออเลขเลขงวดนี่นะคันมาหาคันบ่มาหาแปดมาหาหาเลยเลข
เอามาสิจด หาแปดบอกถือแล้วสั่นเลข
อืม แล้วก็หัน
ใส่มาหนูจดก่อน
นี่หาศูนย์หาหนึ่งหาห้าหาแปด
ถอยเข้ามาเดี๋ยวมันจะล้ม
ไหนมีตั้งหาหนึ่งมีตั้งหาแปดเลยตัวเดียว
ล่าง อืม
มันขึ้นเสียงควันดีค่ะดินี่
มามาทางนี้มันจะล้ม
ห้าห้า
หาหนึ่งก็หาแปดได้มาทางนี้
แม่ว่าคันบ่มาตัวนี้มันสิมาหาหาคันบ่มาหาหาก็คือมาตัวนี้ว่าเรียก
มันแดด หาแปดนี่
เอ้ย
อืม
เหยียบลูกข่อยบ่เฮือลูกข่อยเหยียบ
มันแจกขนมลูกยายนั่ง
โอ้ <laughs> แม่นแล้วบ้านนี้มาบ้านรุ่นไปรัดอยู่พุ่นแล้ว
เราอยู่ไหนจ้า
รัดอยู่หนทางพุ่น
โอ้ว่ามัดหลาย
บ่หมานนี่
มันได้กินน้ำ
โอ
มันจือเสียงรถได้นะ
้ สมรักไหม
อืม สมรักอยู่วัดพุ่นไท
เดี๋ยว สมรักนี่ขึ้นไปอันวัดปูมือนั่นเนาะ
ยายนะ อืม
ไปกับเซียนซอง
ยังเลี้ยวไปแม่มา
เอาหางมาตบรถเติงเติงเติงอยู่ว่าเฮาบ่ลงรถจักเทื่อมันจำรถได้สมรัก
เอารถปูนะว่าแต่ได้ยินเสียง อืมมันเอาหูแนบมันว่าได้ยินเสียงรถมาลูกโพโวเพเวขึ้น
อื ม ยังว่า
บอกกันเลี่ยนบอกกัน
มันจำได้ดีสมรักมันมันบ่ได้เห็นเฮาโดนแล้ว
เออ อืม บอกกันว่ามาแล้วมาแล้วก็สิว่าอันตัวซุ่มนั่นก็ลูก
ไปจ้าแม่นางอันนี้บนบ่จ้า
ล่างเออเอออันนี้บน อันนี้ล่าง
บนเด่นเก้าตัวเดียวบ่มีร่องเลยบอกวันเนี่ย
ใช่ล่ะ
นี่
พี่ดิ
ใช่โอ้
เด่นหนึ่งรองเก้าสนอ
โอ
อันนี้ยังกัน
้
อืมอันนี้รักมันซื่อๆนี่นะ
อืม
บนเด่นไปที่หนึ่งรองเก้า
อืม
จับคู่งวันนี้จักหางจ้ะแม่นาง
สี่เท่าเก่า
สี่เหมือนเดิม
อืม เข้ากับเขาว่าเข้าก็เส้นตุบฝ้ายรถมาเข้า
เด่นหนึ่งรองเก้าเป็นยังก็มีแต่
เออ
เส้นต่อไฟเด้
เก่าแท้
เออมีแต่เก่า
อืม
โอ
ทับ้คาหลอกอีก
ย
ภาษา
แล้ว
ภาษาหยังนอกบ้านนี่
มึงดูเด่นหนึ่งรองเก้า
เส้นตัวไฟ พี่แหม่
ไอ้
นี่เด่นหนึ่งรองเก้านี่แหม่
ห้าสาเด้บานอน
เจหนึ่งก็บ่
อันนี้
ตัว
มีบ่เนี่ย
รักนี่ อันนี้รักรักมันซื่อๆ
โอ้ ยซับคาหลอกอีกแล้วแม่นาง
อืม มันมาพี่หามันมาลางดิมาหาหนึ่ง
เสียงดัง อืม มาแท้
เออมันจักมาจังไรเด็ก
อืม
เป็นหนึ่งรองเก้าแล้วอะไรต่อ
ก็ได้เป็นสับสนอยู่
จับคู่เหรอ
จับจับคู่บนมีตัวใดแน่จ้ะแม่นาง
อืม เก้าสี่
เก้าสี
ๆ เก้า
่
เก้าห้า
ห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
เก้าแปดโอ้ยไล่ให้ได้หน่อย
แล้วก็เก้าแปดค่ะ
ไม่แย่งกัน
นั่นล่ะ
เก้าสี่เก้าห้า
อันนี้ตัวกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
หกสาม
กันไปที่หกสาม
กัน งวดนี้คือสิเข้าตารางบ่วันน่ะเอง
อื
เรียนห้ารองหกหกหกกับเก้าอันมันสิเป็นตัวเดียวกันเด้
ม
อันเอาหกอันนี้ไว้ซื้อเด้อหกจังมันสิมาตัวใด
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืมหกกับเก้า
ส่วนเลขล่างนี่เด่นห้ารองหกบ่จ้าแม่นาง
แมน
โอ้
เรียนห้า
ล่างเด่นห้ารองหกเนาะ
อืมเรียนห้ารองหกอ่ะห้าศูนย์
จับคู่มีห้าศูนย์
ห้าหนึ่งห้าห้า
ห้าหนึ่ง
ห้า
ห้าห้า
ห้าแปด
ห้าแปด
อืมตัวกันนี่เขา
ตัวกันหนึ่งสามกับเจ็ดแปดบอก
อืม
กันไปที่
หนึ่งสามนี่ยิ่งกับว่าออกเด้อแต่ว่าสามเจ็ดนี่ คืออยู่อืมเจ็ดสามคืออยู่แต่ตัวนี้
อืม
ยิ่งยังไงกับบอก
มมัน อืม มันมาแห้งรวดก็ได้นี่ซื่อๆนี่ตัวนี้สิบสาม
อืม เลขดังนะแม่เนาะ
เออเด็กดังเขามันบ่ออกซะดิ
อย่าว่าเด้อ
อืม
เห็นบอดังเก่าวังหนึ่งยังออก
โอ้ย อันนั่นน่ะเก้าน่ะ เขาก็บ่ขายอยู่แล้วเนาะ
เห็นหนึ่งรองเก้าเราไม่ติดหนึ่งจักอัน
เอาก็ติดหนึ่งนี่เด้
อันนี้มันข้างล่างนี่นี่
ข้างล่างก็เป็นหยังมันก็ชี้ขึ้นใส่กันมึงนี่นี่น่ะ
โอ้เพราะมันเป็นมันเป็นซับคาหลอกคุณแม่นางนั่นอีกแล้วมันสิยิ่งใส่กันลังทีละเดียว
หาเออหากับเก้า แมนแมน แมนนี่ใส่กันเอา
เนาะ เอา
อืมอืม
ตรวจสอบเบ้างแน่ถูกบ่
ผู้ผู้ยันมัด ผู้ยันมัด อืมอืมเอานั่นตาแล้วมาอยู่นี่แล้วบ่ยายก่อนคือได้ยินเสียงแล้วตีข้องตีกระรองอยู่ยามมื้อเช้า
มาอยู่แล้วค่ะ
ตาไหน
เมื่อจากมือ
ปู
ตาเออตาปูสมโพธิ
ตีฆ้องตีกระรองตี
อืม ตีข้องตีกระรอง
เอาของคุณยายนางบัดนี้
ก็ลูกไปพร้อม
เดี๋ยวของเจอูเอาใส่ฟังมึงก็ได้เนาะ
จ้าเดี๋ยวเบิ่งกล้องนี่เนาะ
ไหนล่ะห้าห้าห้าอะไรอีกตัวหนึง
รวดเร็วทันใจ
ห้าห้าห้าแปดนั่นมีตั้งหาแปดหาหนึ่งเนาะสืบแล้วเลขกันสัน
ตุกันสิบสามเนี่ยนั่งตุกัน
คือสิเป็นจังซี่ซะบ่
ฮะ
ห้าแปดห้าเฮ็ดเป็นไง
อืม
นั่น
อืม
ตรงกันเนาะ
แล้วเพิ่นว่าบ่หาบเด้ล่ะอันผู้ยศก็ว่าบ่หาบที่งวดนี่ว่าสิอืมสิเป็นเลขคู่ว่าซั่น
ทั้งหาหนึ่งทั้งหาแปดเตียงเหมือนขึ้น ว่า
โอ
อืม้
สิเบิ้ล
เออ
ไม่นั่งไม่นั่งคิดว่าน่าจะเป็นหาแปดนั่นมาจ้ะ
ห้าแปดแม่แม่มากห้าแปด
โอ้วงกลมเลยบอก
คันบ่มาห้าแปดก็คือมาหาหามีสองตัวเท่านี้
อืม วงกลมเลยบอกแม่
ซุมนี้ตัดคันสิตัดออกออกอันใหม่ใส่ก็คือสิโพดเนาะมันมีแค่สี่ตัว มันเอาเลขหลักนะนางบ่พูดถึงมันเอาเลขหลักหลักห้าหลักเก้าจังสินะ ที่ที่เฮาจับติดนะ
จ้า
อยู่อยู่ในล็อกกับมีเห็นบ่แม่บันนี้เลขออกวันใดจ้ะ
เอากะเบิ่ง วันพฤหัสเอา
มันพฤหัสเนาะ
เจ้าบ่เขียนบ่ว่าจริง
เขียนอยู่
วันพฤหัสที่นี่เลขนะเบิ่งมันนี่หกสาม
แปดสองก็มี
นี่ห้าห้านี่ห้าแปดนะนี่เห็นบ่
วันพฤหัสเพิ่นคือว่าเป็นใดก่อเลขหนึ่งมันตายคือว่าซั่น
จักเลี้ยว
คือว่าบ่หันใจ
หนึ่งห้า
อืม
โอ้นี่มันเป็นแต่ออกอยู่แม่ว่ามันชนกันทั้งหนึ่งหาทั้งหาหนึ่ง
ไม่เออเออหั่นละมันส้นกันว่าหันมันก็ส้นกันนี่ล่ะเก้าสี่ทั้งล่างทั้งบุญแม่นบ่
อืม มันบอกเออนั่น สิแมนสัน
คันมันมาตัวนั้นน่ะบ่ป้อนจักสามหมื่นบุโพดเข่าคักซะ
เออ เนาะ
เออเก้าเก้าอันเจ็ดนะบาดนี้เฮาว่าเก้าสี่น่ะมันสิมาอันบ่นกก็มาฮ้องห้องห้องแปดสี่สี่เก้าอยู่อือมึงระวังนะว่าซั่นยางสติ๊ก
นกก็ได้
มาห้องย่ำอีกบ่แม่
อืมมาเอาห้องย่ำอันย่ามมื้อเช้าสิไปอัน เพิ่นสิมาวัดน่ะ แม่ก็ไปบ่มันก็ไปนะแม่
จ้า
อืม
มันก็มาบอกว่าสองแปดสี่สี่สี่เก้าสองแปดสี่สี่สี่เก้าอันปูวานเอาอย่างสติ๊กมาดูว่าสันสิผ้าลาบนกว่าซั่นมิดอ้อยจ้อยเท่าไป
ตัวเก่าบ่แม่
ตัวเก่าอันนกกังเขนน้อยๆที่มันป่อนอยู่น้ำนี่น่ะนะ
อืม
นกกังเขนน้อยแต่ที่งามนะที่มันเฮ็ดน่ะคือ คือจังอัน อันไก่ย่วงแม่นาง
จ้า
ปีกมันเฮ็ดแพแวออกแต่เรามันก็
เอ้ามันเป็นหยังค่อยขีดแต่
ย่านเขาติโกง
ฟ้อนอยู่นำ
กลางออกแต่เดียว
นะเจ
กล้วยนะเออ
วันนี้มี
เป็น
แล้วไป
มีไปมาหาไปงอนนี่
มาแล้วมาสองสามเจ้าแล้ว
ปา
อื
ด
มคนดังตัวนี้
แสดงว่าเราช้า
อืม
จักหน่อยก็สิ
พวกนั่นน่ะ
จอด
พวกอยู่อันหยังก่อแม่ว่าน่ะอยู่ทั้งนี้น่ะทั้งสารคามทั้งอันกลุ่มว่านี่นะเขาเจ้ามา
เออ
จ้า
จักหน่อยก็หมองจอดรถก็บ่มีคืองวดนั้นตัวนี้
เอาก็จังว่านั่นล่ะกันทั้งงวดนั้นแม่ก็ได้เงินหลายที่จังว่าไม่แม่มาเปิดวัดช่วงหลังเงินบ่เข้าเป็นหนี้ก็อยู่หาหมื่นอยู่นี่นะ
เบิดแล้วขนม
หมดแล้ว
อืม
ยาแล้วไปยาเอาจ้องนั่น
อืม หือ
เบิ่งหน้าดูจักหน้าบ้านได้คันตือวือปาน หน้าตือวืออยู่
หนาวันทอน
อืมหน้าบันทอน
เอาบานนี่
อืม
ได้ตัวเลขจากคุณยายนางแล้วดิบาทที่นี่
อืม
จะขอสรุปเด้อจ้ะ
แม่นสรุปโลดมันจังค่อยมัดบ่ขึ้นยายนี่แล้วแล้วยานมัด เดี๋ยววันเสาร์เขามาฟันต้นตาลมาฟันเอางาตาลแม่เอาอีกบ่หมาวันยายว่าซั่นค่อยว่าแต่นี่ก็บ่ทันใหญ่อยู่ในเปียง
จ้ะ
นางนี่มันเขียนแต่มือหึงคือแล้วแล้ว
พร้อมกันนี่ละ
เลขสามวันผู้เดียวเขียนวันเฮ็ดคือกันในเลขสามอืมเลขห้าห้ากับห้าแปดงามขนาดเลยเอาสรุปแม่หั่น
อ้าววันสรุปเนี่ย สรุป
นั่งนี่
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นตองวดเนาะจ้ะคุณยายนางเนาะยังบ่ทันได้มีโตเน้นเนาะ
อืม จ้า
จ้า
พังๆไว้ก่อน
จ้าเอาไปให้ FC
ช่วงกลางโค้ง
จ้าแนมๆเมืองกรว่าสั่นคุณยายนางว่าเนาะสำหรับเลขบนนะคะ เด่นไปที่หนึ่งรองเก้านะคะ จับคู่มาให้ก็มีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดกันไปที่หกสามค่ะ ส่วนเลขล่างนี่เด่นไปที่ห้าร่องหกนะคะ
หือ
จับคู่มาให้นี่มีห้าศูนย์
อ้าวแล้วทำไมเขียนเลขเก้า
ห้าหนึ่ง
อืม
ห้าห้าห้าแปดกันไปที่หนึ่งสามแล้วก็เจ็ดสามค่ะงวดนี้คุณยายนางมีแอบแยบๆว่า น่าจะเข้าลางนะคะ เพราะว่าคุณยายนางมักลางแห้งกว่าบนในงวดนี้ว่าสั่นเด้เอา
อืม มักแห้งมักแห้งตีราง
จ้าจากใดก็ลองพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะเอาไปถ้าผู้ใดมาก็ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะคะหาฝันดีนะคะ
อ่า
เดี๋ยวจังใดก็มาตามคุณยายนางเรื่อยๆนะคะหามีอ่าความเคลื่อนไหวเนาะหรือว่ามีโตดีโตเด็ดมาฝากอีกนะคะ หรือว่านกตัวนั้นสิมาห้องบอกอีกบอในงวดนี้นะคะก็ต้องติดตามนะ
ห้องบ่ออกนะตีสองปีแล้วเนาะเอา
แต่ว่าปกติ คุณยายนางนี่ คันเลขชุดแรกนี่ เข้าแล้วดิ แต่ว่าเอาทิ่มหมด ถ้าไปเอาต่อไป
ว่าหันคืองวดแรกของคุณยายนางนี่เริ่มปี
แมนจ้ะงวดเดียวแต่ว่ามีมาย่ำจะซื้อว่า
เออ ค่ะ
แตกเลย
ค่ะ
จ้าแมน
ปีใหม่เริ่มปีใหม่
อันเริ่มปีใหม่แล้วช่วงที่ขึ้นหลังไปหันนะหลังที่หลังที่มันเข้ามานะมันเฟรแม่เด็กมันเป็นยังไงบูใจบ่จดบ่จอบใจเป็นยังไงบู
ค่ะ ก็จั่งซั้นตั่ว
เออ
ซุมที่ถูกเราตัดออกโลด
มันนี่ อืมตัว
เอาแต่ซุมบ่ถูกไว้แม่นบ่อืม
แมน มันนี่โอ้ยคันกูบ่เฮ็ดอีหลีมันก็สิบ่ได้ตัวนี่เงินว่าซั่นก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดเออ
ตัดสินใจเอาอีหลีแล้ว
อ
เออเอาอีหลีแล้ว
ค่ะ
ื
ระบาดนี่นะ
ม
ค่ะ
มันก็เข้ามาสองงวดเต็มๆแม่นบ่ทั้งล่างทั้งบน
ตอนนี้ ตั้งแต่ท้ายปีมานี่บ่
อืม แต่ท้ายปีมัน
อ๋อ สองงวด
มันก็เข้าจังซี่ ทุกทุกทุกช่วงของปีนะ
จ้ะ
ยาวเดะบัดนี้ยาว
อืมยาวดิบัดยาวไปเลยดิบัดก็ได้เงินช่วงนี้ล่ะเฮ็ดกินเฮ็ดทานน่ะนาง
จ้ะยาวยาว จ้ะ
แม่น่ะ แต่ว่าเขาเจ้าว่าเพิ่นเอิ้นปู่ว่าสิขึ้นศาลาการประเรียนเดือนเมษานี่
อืม
โอ้ย
แต่ว่ามันก็เห็นแก่อันนั้นมาแม่นบ่
อืมอืมเว้ากันซอยๆกันเฮาก็ได้
จ้า
ไปทางใดก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ดีเนาะ
เอาเอานำคุณยายนางนี่แหละเพราะว่าปีนี้บอกว่าสิเอาแท้แล้วดิ
เอาแท้บัดนี้
อืม
ตลอดทั้งปี
บ่รอแลแล้ว
แม่น
ที่บานนี่บ่เลาะและแล้วว่าสัตว์
แม่น
จ้า
งวันนี้แตกอีกเนาะ
เออจังว่าแม่ว่าเดี๋ยวงวดนี้น่ะนะคันมันมีแต่เก่าแหมมันคือจังบ่เจ็ดยัง
อ่ะ จ้า
บนดิแม่คิดว่าสิยังเจ็ดมันคือบ่มีซั่นดิในโลกน่ะมันบ่มีเลยดิ
บ่มีเราก็เอาตามเราเฮ็ดได้เนาะ
อืม เอาตามสูตรเฮาเหรอ
อืม แล้ว
ตามสูตร
เนาะแม่
จังว่าแม่คิดว่าบนนี่สิบ่เข้างวดนี้
เรานี่ล่ะ แน่
แน่
อย่าว่าจั่งซั้นเถาะ
สิเข้าล่างพี้แหม
ให้
โอ้
แต่ยังว่าเพิ่นมักอ่า
เข้าเทิงบนเทิงล่างโลด
อืม
ส่วนโตนะคะเพิ่นมักกลางแห้งอะนะ
นี่สองตัวนี่สองตัวนี้ คันตัวนี้บ่มาคือตัวนี้มาเท่านั้น
ส่วนตัวส่วน
จ้า
อืม
ตัว
ชอบส่วนตัวเนาะ
คือว่าของสันเอาสิจะเปียงสันบนเฮาบ่ต้องเบ้าเลยถึงเลยเอาข้างล่างอย่างเดียว
ว่า ก็ก็แล้วแต่แล้วก็แล้ว
เอา
จ้ะ
แต่แล้ว
เอาไว้คือเก่าหามีคนมักเนาะจ้าอ่าสำหรับมื้อนี้กาสิขอรบกวน
เนาะ
คุณยายนั่งทอนี่จ้า เดี๋ยวสิอ่างวดหน้าเนาะ
จ้ะจ้ะ อืม
ไกลๆมือหรือว่ามีความเคลื่อนไหวจังใดค่อยสิมาตามใหม่นะคะ
เออกลางโค้งกลางโค้งจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณยายนางค่ะ
โอเค จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ร่ำรวยร่ำรวยเด้
ะ
ะ
อ
จ้า
เงินในกล่องท่องไหลมาทุกหนาเด้อให้ได้สร้างได้แปลงนำกัน
จ้า